สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพี่ฝนในรายการราชพฤกษ์ Classroom กันอีกแล้วนะคะ น้องๆ คะ น้องๆ เคยได้ยินคำว่าป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่างไหมคะ แล้วสงสัยไหมคะว่ามันหมายถึงอะไรกันนะเดี๋ยววันนี้ค่ะพี่ฝนจะพาน้องๆ ไปเรียนรู้ค่ะ ว่าป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่างนั้น หมายถึงอะไร พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ ตามพี่ฝนมาเลยค่ะ
การปลูกป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่าง คือแนวทางจัดการเพื่อการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรดิน น้ำ ป่า โดยเฉพาะพื้นที่ป่าและแหล่งต้นน้ำลำธาร พร้อมกับการพัฒนาอาชีพและคุณภาพชีวิตของชุมชน เพื่อให้ชุมชนได้มีส่วนร่วมในการจัดการ และการใช้ประโยชน์จากป่าอย่างยั่งยืน ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร หลักการสำคัญคือการปลูกพันไม้ 3 อย่าง ได้แก่ ไม้กินได้ เป็นพันไม้ที่เราปลูกไว้สำหรับกินเป็นอาหาร ที่สามารถกินได้ทั้งลำต้น ใบ ดอก ผล หรือกินเป็นยารักษาโรค ไม้ใช้สอย เป็นพันไม้ที่เราปลูกเพื่อนำมาใช้ประโยชน์ และใช้สอยในชีวิตประจำวัน ทั้งใช้เป็นไม้ฟืนเชื้อเพลิงหุงต้มประกอบอาหาร ใช้สร้างบ้านที่อยู่อาศัย ใช้ทำเครื่องมือและอุปกรณ์การเกษตร และไม้เศรษฐกิจ เป็นพันไม้ที่เราปลูกเพื่อนำมาจำหน่าย เป็นการสร้างอาชีพและสร้างรายได้ให้กับครอบครัวและชุมชน โดยสอดคล้องกับการดำเนินชีวิต และความต้องการของชุมชนในพื้นที่ ซึ่งเมื่อปลูกแล้ว ชุมชนจะได้รับประโยชน์จากป่าคือ ใช้เป็นอาหาร ใช้สอยในครัวเรือน และสร้างรายได้ ซึ่งจะนำไปสู่ประโยชน์ที่ 4 นั่นก็คือ ต้นไม้จะช่วยอนุรักษ์ดิน ช่วยฟื้นฟูแหล่งต้นน้ำ ลำธาร ช่วยให้เกิดความหลากหลายทางชีวภาพ และทำให้ทรัพยากรธรรมชาติ กลับมาอุดมสมบูรณ์และอยู่อย่างยั่งยืนต่อไป สำหรับอุทยานหลวงราชพฤกษ์ได้จำลองรูปแบบป่า 3 อย่างแต่ให้ประโยชน์ 4 อย่าง ในพื้นที่ 6 ไร่ ให้ทุกคนได้ศึกษา โดยภายในพื้นที่ได้แบ่งเป็นส่วนๆ พร้อมทั้งปลูกพันไม้ไว้หลากหลายชนิด เพื่อให้สอดคล้องและตรงตามหลักการปลูกป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่าง ตามแนวพระราชดำริค่ะ
คำศัพท์น่ารู้วันนี้ forest F O R E S T forest แปลว่า ป่าไม้ benefit B E N E F I T benefit แปลว่า ประโยชน์ Reforestation R E F O R E S T A T I O N Reforestation แปลว่าการฟื้นฟูสภาพป่า เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ ทีนี้เราก็ได้ทราบกันแล้วนะคะ ว่าป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่าง นั่นก็คือแนวทางการปลูกป่าแบบผสมผสาน โดยให้ธรรมชาติเขาฟื้นฟูตนเอง จนเกิดความสมดุลและมีความหลากหลายทางชีวภาพทำให้เราได้มีกิน มีใช้ มีรายได้ อีกทั้งยังยั่งยืนตามแนวพระราชดำริอีกด้วยค่ะ และในตอนหน้าพี่ฝนจะพาน้องๆไปเรียนรู้เรื่องอะไรอีก อย่าลืมติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ